สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สอนทองหน่อยนิชาพาหาพากินอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อคืนนี่มาไต่ปลาพี่น้องไต่ปลา ไต่ปลาแต่บัดนี้เฮาสิลงยามอีหลงครับ ผลงาน เล่นบัว มาเปิด ผลงานไต่ปลาให้พี่น้องเบิ่งดูมื้อคืนนี่หมานส่ำใด นี่ครับพี่น้องครับ ปลาไต่มื้อคืนนี่ครับ ปลานิลครับ กระตูบ่ใหญ่ปานใดดอก ปลาขาวน้อยนั่นหว่านแหเด้พี่น้อง หว่านแหครับ อันนี้ปลานิลเฮา ปลาคอใส่ในถังหล่นบ่ ปลาในถังบ่ นี่ครับซุ่มครับพี่น้องครับซุ่มไต่ปลา อุปกรณ์การไต่ปลาตะเกียง ใส่ปลาคออยู่ใส่เบิ่งดูปลาคอ ได้พอปนบ่ ลมแห้งครับ ลมแห้งปลาบ่ค่อยขึ้นปานใด โอ้ใช่ล่ะ โอ้นี่ครับพี่น้องปลาคอ ปลาคอปลาช่อนปลาช่อน นี่แหละครับปลาช่อนได้ซับนี่ละ พอได้ปน บัดนี้เฮาสิไปยามอีหลงครับ ปนละ ขี่เรือลงไปครับตอนนี้ตี 5 กว่า ลงไปเลิกอยู่ ปูน น้ำขาวจากภาคอยู่พี่น้อง ไป ติดตามกันครับยามอีหลงมื้อนี้สิหมานบ่หมานพี่น้องไปลุ้นกัน
บรรยากาศตอนเช้าครับ
เข้าออกเข้า ฝนกำลังมา
หลังแรกครับ
โอ้ยยาม ก็เศร้ามื้อนี้ครับ ลงยาก โอ้โหโอ้มาแล้วหลังแรกพี่น้องเอ้ย โอ้โห อันนี้มาแล้วครับ
โอ้เหลี่ยมตา
ได้ละ หลังแรกแย่งหมันครับ โอ้ยหลังประกันงานเตียงเลียงขึ้น ได้ละ
โอ้ขึ้นแห้งมือสั่นเลย หลังแรก3แต้มครับ
สามตัวสามตัวหลังแรก สองก้อนเลยสิ
สองก้อนก็ใส่เลย
ปาดขี่ฟ้าแล่น แล่นเร็วเด้อ
ใส่ก้อนเดียวไปก่อนก็ได้จะเครื่องยังไม่ใส่สอง เครื่องไม่พอ
ทับสายเด้อ
หลังแรก แหกหมาน พบ สามตัว น้อง นี่ ข้างกัน
มาแล้วมาแล้ว <laughs> พายุมาแล้ว
อ๋อหลังต่อไป
หลังที่สองครับ
โอ้ย
หมานบ่หมาน
มาก็เศร้าไรหาหลงยากบัน
คืนกับพ่อคืน
ตอนนี้
โอ้ย
พักต่ออยู่ เอาข้างมาหนูจะตั้งไหนล่ะ
เสือกแดงแม่นบ่นั่นพ่อ
ฮะ
เสือกแดง <laughs> พันต่อ หนาวเด้อบาด
โอ้ตัว
เฮิบ
ปล่อยชุบชุบโอ
โอ้เน่าบ่นั่น้ ตายติ
สามตัว ยังกัดมันวะ
ปลาดู
สามตัวคือเก่า เอาตายบ่พ่อ ปลาหางด้วน
นี่ยังกัดมันวะ
ปลาโย
แต่ว่าที่ใส่สอง
ได้ไก่ต่อบ่ได้หรอกมัน พัน ไปหลังต่อไป พูดเห็นแล้ว
หลังต่อไปครับ
ถือสายลงไป
ยกขึ้น
อย่านั่งเอียงไหล
ยังเล่นอยากนอนหลับพอแรงเนาะ
นี่มันจังแม่นของเรา
อ้าว
นี่มันจังแม่นของเรา
สวย
นี่หอดบักข้าว พี่น้องเอ้ยบัดโอ้ย
ในรุ่นนี้เบิดคือจังแท้
บ่ได้ย้อนไปใหม่บ่ล่ะ
ฮึบฮึบ
จงไว้เป็นเหยื่อซะตัวนั้น <laughs>
ไม่ได้หรอก
เนี่ยของเรามันจะต้องมีไอ้ ปอมอยู่เทิงอันอีหลง
แม่น
ฮอดบักพร้าว
ของเรามันต้องถือของผู้อื่นมันบ่ถือ ไปขึ้นมาอีกเฮ้ย
ย้อนแสง
พูดละซื้อมั้ย ไปชุบ รุ่นอีกพี่น้องรุ่นอีกครับ บ่ค่อยพลาดนะ บ่ค่อยพลาดนะพี่น้อง
นั่นบ้า
พลาดนะพี่น้องครับ โอ้โหมันเป็นเงินของเรา
อยากจัง
โอ้โหปลาคือเป็นตัวเถอะ
ฮะ
ปลาคือเป็น หลุดหลุดหลุด ไปรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้องหลังต่อไป ไปชุบ รุ่นอีกพี่น้องรุ่นอีกครับ ไม่ค่อยพลาดนะ ไม่ค่อยพลาดนะพี่น้อง
นั่นบ้า
พลาดนะ ครับ โอ้โห มันเป็นของเรา
อย่างจัง
โอ้โหปลาที่เป็นตัว ฮะ ปลาที่เป็นตัว หลุด ไปรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้องหลังต่อไป โอ้ยมันก็พอเห็นแล้วเห็นหน่อยให้เนาะ ปอม
<laughs> เสียงเจ้าของ
ตรงนี้ปอมมีหลงไหม รุ่นอีกพี่น้องรุ่นอีกครับ ไปเรื่อยๆหลังแล้วหลังแล้ว มีอะไรไหม นี่ตึงตึงมือลึงตึงตั้ง มือลึงตึงตั้งนี่ตึงตั้งครับ
สามแต้ม
สามแต้ม
โอ้ใส่นี่เบิดส่วนก็จังแล้วนี่
สามแต้มครับ สามแต้มครับพี่น้องครับ
เจิบ
โอ้โห
ปลาคือหางสอย
ปลาตัวงามครับปลาตัวงาม รุ่น7-8 เส้นบ่
8 เส้น <coughs> เออ เริ่มหนาวแล้ว อากาศเย็น
ลงที่เดิมพี่น้อง ลงที่ตัวนี้โอ้สองตัว
เอ้ยสาม
สามตัว
บ่ใส่ถุงมือเนาะ
เอ้ย ยันปาด อะ
<laughs> แทงยางให้มันถูก
เอ้ย ตัวนี้ทำท่าบ่เห็น
ไปครับ โอ้ เสือกอิหยังน้อบาดนี้
ฮะ ใช่
หลังอันนั้นบ่หลังอัน เป็นอัน สายไฟอะ
โอ
บ่
โอ้ยชุบ โอ้ มาแล้ว มาแล้วทำงานแล้ว
สวด
เลย
เจ้า
เป้าหมายแล้ว
อยากพ้อรุ่นละโลเดะ ตัวหนึ่ง หลังนี้ล่ะ
เป็นยังพี่น้องเอ้ยช่วยเอ้ย
<laughs>
โอ้ตัวงามครับ งาม ปลานิ่นใส่งามครับ
เออใช้ ได้ใช้นี่ตลอดจังเนาะ
ใส่งามใส่งามครับเอ้ย
แถวไหนสองแถว เรียกก็อยู่นี่สองแถวแต่ว่า
เรียกว่าหน่อยหลังที่นี่ไพ่เรียกตาย
คือกระป๋องใหญ่แท้
มาลุ้นกันอีกพี่น้องเอ้ย จวดจวด
อันแถวพุ่นเด้เฮ้ยแม่นบ่
ฮะ
พุ่นเด้
เอา
บ่เด้ขาวๆน่ะแหม
ฮะ
ขาวๆน่ะ
ไอ้ชุบโอ้ สองตัว
ไม่ค่อยยามแต่ก็ตาย
อันนี้ของน้องตาบัวมั้งทั้งเลิกเนี่ย นั่นน่ะมันมีปอมขาวอยู่ตื้นๆน่ะเกือบฮอดของอ่าวอ่ะ
เอ้ย
นั่นน่ะเห็นบ่บัว
ครับ
เนี่ยน่ะ
น้อง มาลุ้นอีกดู
หมานหรือบ่หมานหลังนี่
ลุ้นอีกดู ลงที่ ลงที่โอ้โ
เอิด
โอ้
ห
ปลาตายติวะคือบ่ดิ้น
เงา
เหงา
ตายแล้วเหรอ
บ่ทันตาย
ตายไหม
บ่ตายแล้วดิ้นแล้วคนสั่น
ฮะ
<laughs> คนสั่นมันก็ดิ้นแหล้วเนาะ
ดินอยู่มาตาย โอ้ยเข่าเจ้าหมู่บ้าน
ตัวนี้จักขีดนี่
สองขีด
<coughs> วิ่นคืนแล้วล่ะ
ไอ้เงี้ยปะบุ
ไป ผิดทางนี่น่ะ
โอ้โหเนี่ยมัดอุ้ย โอ้ยเอาเงี้ยใส่มาถึง
<laughs> แล้วจั่งหมานลองเบิ่งแหน่เป็นหยัง <laughs>
โอ้ มักยังละพอ มักยังน้อพอเอ้ย
นั่น
เอ็ม
ตายบ่
ตายหมดไหม
นอกน้ำ
เปิด
อุ้ยตายหมดครับพี่น้อง
ทันตาย
ตาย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 
แต่ไซส์เกือบโล
นักอีหยังวะ นักปลา <laughs> อุ้ยอีพ่อข่อย
บ่แม่น2 โลกว่า
โอ้ย โอ้บานนี่ ดิ้นดิ้น โอ้ย โอ้ย
มาบ่ทัน
โอ้ยเดี๋ยว
หลังใดมีบักพร้าวเข้าซุอัน
โอ้ตัวนี้ยังวาบวาบอยู่นี่หายใจวาบวาบ ดึงด้วยนะเออดึงกันออกมากก็ออกได้ไหมล่ะ
ย้อนแสงเนาะ ฟ้าก็ปิด
แล้วซุ่มไตมันขึ้นนี่ยังไงเนาะ เอ้ย บอกเลยว่ามันหนักอีหยังวะ ได้ล่ะ
ปวดแม่นบ่พยายามแต่พุ่นมาเลย
เป็นยังเนี่ยบัด ฮะ
พยายามแต่พุ่นมา เนี่ย พยายามฮอดไอ้ผมดำๆนี่
ถูกทางบ่ล่ะ
เออ
ได้ล่ะ
บักพร้าวมันต้องอยู่
หาทิ่มเลย
เทิงอยู่ล่าง
ลงเลยเนาะ มองมันหมดละ โอ้ย ไอ้ก้อนเดียววะ
โอ้ยใส่ไปโลด
ก่อนเดียวพอ
ถือหลายไหม ถือรางวัล
<chuckles>
พุ่นให้พุ่นเลยพุ่น
เอ๊ะ
ครับพี่น้องมาสรุปยอดครับพี่น้องครับมื้อนี้ ยามอีหลง ยามอีหลงลุ่มแต่ตีหาคุณพี่น้องนี่ครับ ผลงานของเฮา มื้อนี้ตัวงามครับพี่ ปลาครับ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง รุ่นโลก็มีรุ่น7ขีด8ขีด2ตัวโล3ตัวโล4ตัวโลก็มี ถือว่าอยู่นี่ก็น่าสิประมาณจัก20-30โลเนาะ
10 30 โลได้อยู่
อาจจะ30โลได้อยู่พี่น้อง ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สอนต้องหน่อยลิชาพาหาพากินอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้อง ครับพี่น้องสวัสดีครับ เฮ้ยอ่อนซ่อนปลาพี่น้องอ่อนซ่อนปลา จังจัง